นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ แนะนำรถยนต์ในงบ ห้าแสน บาท มีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้าง อันดับที่ ห้า Mazda สอง สีด่าน สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท Mazda สอง สีด่าน มีอยู่ทั้งหมด เจ็ด รุ่นย่อยดังนี้ หนึ่งจุดสาม อี ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท หนึ่งจุดสาม ซี ห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท หนึ่งจุดสาม เอส หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท หนึ่งจุดสาม เอส Racer หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท หนึ่งจุดสาม เอช พี หกแสนเก้าหมื่น บาท เอ็กซ์ ดี เจ็ดแสนแปด แปดหมื่นสองพัน บาท เอ็กซ์ ดี แอล เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาต่อกันที่รถยนต์สีด่านสี่ประตูยอดนิยมของวัยรุ่นอีกสักหนึ่งรุ่นครับ สำหรับ Mazda สอง สีด่านตัวนี้เป็นรถที่เพิ่งออกการปรับเปลี่ยนโฉมมาใหม่เล็กน้อย ซึ่งเป็นอีกขั้นของการออกแบบและพัฒนาตามแนวคิด โกโด มาพร้อมดีไซน์ มาพร้อมดีไซน์ที่สปอร์ตเรียบหรูมากยิ่งขึ้น เติมความพรีเมียมเข้าไปตามสไตล์ของ Mazda เอง ช่วยมอบความลงตัวที่เรียบง่ายในส่วนภายในห้อง โดยสารมาพร้อมกับความพรีเมียม ด้วยวัสดุอย่างดีตามแบบฉบับของ Mazda และยังคงให้ความสำคัญกับเบาะนั่งคู่หน้าเป็นหลัก โดยความสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ส่วนสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนบ่นกันถึงความกว้างของห้องโดยสารก็ต้องบอกเลยครับว่า ค่อนข้างจะพอดีตัวไม่เล็กไม่ใหญ่ ซึ่งเบาะคู่หน้านั่งสบายมาก แต่เบาะนั่งแถวหลังค่อนข้างแคบครับ อาจมีปัญหาหากต้องโดยสารระยะทางไกลๆ โดย Mazda ทดแทนด้วยช่วงล่างที่ดีเยี่ยม เกาะหนึบ และเครื่องยนต์มีอัตราเร่งดี ทำให้รุ่นนี้เป็นหนึ่งในรถที่ขับสนุกมาก อันดับที่สี่ New Mazda สอง Hatchback ราคาเริ่มต้น ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท Mazda ทู Hatchback หนึ่งจุดสาม มีอยู่ทั้งหมด ห้า รุ่นย่อยดังนี้ หนึ่งจุดสาม E Sport ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท หนึ่งจุดสาม C Sport ห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท หนึ่งจุดสาม S Sport หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท หนึ่งจุดสาม S Sport Leather หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท หนึ่งจุดสาม เอส พี Sport หกแสนเก้าหมื่น บาท เอ็กซ์ ดี Sport เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท เอ็กซ์ ดี แอล Sport เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หากใครที่ไม่ชอบในรูปทรงของรถเก๋งสีด่านสี่ประตูใน Mazda สอง ทาง Mazda ก็มี Mazda H Hatchback ให้เลือกด้วยเช่นกันครับ ซึ่งเป็นรถยนต์แฮชแบ็กห้าประตู ขนาดกระทัดรัด มาในรูปร่างหน้าตาที่เหมือนกันทุกอย่าง ต่างกันแค่เพียงจุดเล็กๆ บางจุดเท่านั้น ตัวรถใช้พื้นฐานเดียวกันทั้งหมด สำหรับในทรงแฮชแบ็กนี้ ก็ถือว่าเป็นทรงยอดนิยมของวัยรุ่นเช่นกันครับ ด้วยความที่มันดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวและที่สำคัญคือเรื่องระบบช่วงล่างที่ยอดเยี่ยม ทำให้เป็นรถที่ขับสนุกเร้าใจให้คุณเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ อันดับที่สาม New Toyota Yaris ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท New Toyota Yaris มีอยู่ทั้งหมด สาม รุ่นย่อยดังนี้ Entry ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Sport หกแสนเก้าพัน บาท Sport Premium หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Yaris แต่เดิมเป็นรถรุ่นแฮชแบ็กห้าประตูซึ่งมีออกมาหลายรุ่น และมีการวางจำหน่ายมามายาวนานมาก โดยในยุคหลังได้มีการแยกออกมาเป็นรถเก๋งสีด่านสี่ประตู คือ Yaris เอ ที ไอ วี นั่นเอง โดยใช้พื้นฐานเดียวกันครับ สำหรับ Toyota Yaris ถือเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมจากกลุ่ม คนวัยหนุ่มสาว และคนวัยทำงานด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นดูล้ำสมัย สปอร์ตพรีเมียม ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีการเติมแต่งดีไซน์ภายนอกเล็กน้อย ถึงแม้ภายนอกอาจดูเล็ก แต่ภายในกลับกว้างขวางสะดวกสบาย และเพิ่มระบบความปลอดภัย Toyota Safe City Sense ช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกการเดินทาง อันดับที่สอง All New เอ็ม จี ห้า ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท All New เอ็ม จี ห้า มีอยู่ทั้งหมด สาม รุ่นย่อยดังนี้ C ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท D ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท X หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มาต่อกันที่รถยนต์รุ่นที่สร้างเสียงฮือฮาได้มากที่สุดในปีที่ผ่านมาครับ สำหรับ All New เอ็ม จี ห้า รถดีไซน์สปอร์ตคูเป้ ซึ่งเป็นงานออกแบบในสไตล์ยุโรป แต่มาในราคาที่ย่อมเยาวพร้อมออปชั่นที่ใส่มาให้จนล้น แถมการออกแบบมิติตัวรถถูกทำให้มันมีขนาดใหญ่กว่ารถในคลาสเดียวกัน ซึ่งถึงแม้ว่าค่ายจะมีข่าวด้านคุณภาพอยู่บ้าง แต่เมื่อดูดีไซน์และออปชั่นก็ต้องบอกว่ามันคุ้มค่ามากๆครับ โดยงานออกแบบภายนอกเน้นที่ความสปอร์ตหรูหราและดูล้ำสมัย ตามคอนเซปต์ Beyond ด้วยกระจังหน้าสามมิติที่มีขนาดใหญ่ ตัดด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ฉีกกรอบดีไซน์แบบเดิมๆ และด้วยภายนอกที่ถูกออกแบบมาให้ใหญ่ขึ้น ภายในห้องโดยสารจึงกว้างขวางมาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ช่วยให้คุณสะดวกสบายในทุกๆการเดินทาง อันดับที่หนึ่ง Honda City สองพันยี่สิบเอ็ด Honda City มีอยู่ทั้งหมด ห้า รุ่นย่อยดังนี้ S ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท V หกแสนเก้าพัน บาท เอส วี หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาท อาร์ เอส เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปิดท้ายกันที่ผู้นำในตลาดของกลุ่มนี้ครับสำหรับ Honda City ซึ่งเป็นรถยนต์ขนาดเล็กรุ่นยอดนิยม โดยมีทั้งรุ่น City สีดานสี่ประตู และ City Hatchback ห้าประตู ที่เพิ่งเปิดตัวไปพร้อมเมื่อไม่นานมานี้ มีหลายๆคนบ่นว่ามันแพงเกินไป ซึ่งมันก็จริงครับ เพราะราคาเริ่มต้นมันแพงที่สุดในกลุ่ม แต่สิ่งที่คุณจะได้จาก Honda City ทั้งสองตัวนี้นอกเหนือจากดีไซน์ที่ดูสปอร์ตสวยงามแล้ว ก็คือพละกำลังที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ซึ่งแรงสุดในกลุ่มเช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถยนต์ในงบ ห้าแสน บาท ถ้าคุณผู้ชมมีรถยนต์รุ่นไหนแนะนำก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ